มาต่อกันคลิปนี้นะครับผมการรักษาทุเรียนครับ
สวัสดีครับพบกันคลิปนี้นะครับตอนนี้ ครับตอนนี้เรามาดูนะครับต้นที่ ที่เหลือไว้นะครับตรงนี้นะครับ ก็ เริ่มตัดแล้วนะครับตัดแล้วก็มีเนาะลุงเฮงเนาะ
อ่าตัดไปแล้ว
ตัดแล้วตัดไปแล้วก็มีนะครับ ในช่วงหน้าฝนนี้มันมันมีปัญหากับเชื้อรายังไงบ้าง
เชื้อรา โคนอย่าให้โคนต้นให้มันเตียนไว้ โคนต้นให้เตียนไว้
อ๋อ
นี่แบบนี้นี่มันเชื้อรามาเข้าเราต้องเอาออก
อ๋อ
ออกนี่ให้เตียนไว้แบบนี้
บ่ บ่บ่ให้มัน บ่ให้มันรกเกินไปเนาะ
เออให้มันโลกข้างนอกบ่เป็นหยัง
อ๋อ เพราะว่าเราต้องให้โคนต้นนี้แห้งเนาะ
แบบนี้เราต้องเอาไว้แบบนี้โคนต้น
อ๋อ
มันหลายสิ่งหลายอย่างพวกหนอนพวกแมงมามันมัก พวกหมูนี้หัน
อืม
แต่ทั้งหมูนี้เขาก็เบิ่งเอา
นี่แหละครับ อ๋อแต่ว่าสำคัญนี่เขาต้องดู
แม่นแต่ข้างนอกนี่บ่เป็นอย่างดอกข้างนอกนี่จะปล่อยไว้เพียง
โคน อืม
เอวก็ได้หญ้า แต่เวลาใช้ปุ๋ยต้องตัด มันจะกินปุ๋ยทั้งหมด
อ๋อ อืม
อืมตัดก็อย่าตัดจำหลายตัดพอดีพอดี ตัดแล้วก็พอว่านปุ๋ยปุ๊บรดน้ำเลยได้
อืม
ให้ให้ให้ปุ๋ยมันลงอย่าให้มันขางอยู่เทิงๆให้มันลงรดน้อยรดหลายก็ช่างขอให้มันลงแล้วก็ปล่อย
อ๋อ ขอให้มัน ให้มันซึมลงลง
ให้มันซึมลงเลยแล้วก็ปล่อย
มัน ใช้ปุ๋ยสูตรสูตรไหน
ก็ได้ก็หกสามสาม
หกสามสาม
พื้นต้นเดียวนี่
อืม
พื้นลำต้นช่วงนี้หกสามสามหรือว่าพวกชีวภาพเขาก็ได้
อืม
แต่พวกขี้เป็ดขี้ไก่ให้จะเข้ามาไกลมันมันเชื้อรามันหลาย
อ๋อ
อืม ถ้าอยากได้ก็ใส่ก็แต่เฮาบ่เคยพวกขี้ไก่อันหมอกอันเม็ดเฮาก็เลยบ่อยากเว้า
อืมพวกขี้หมูเด้เป็นไง
ขี้หมูก็บ่เอา ขี้งัวก็บ่เอา
อ๋อ
ถ้าเอาก็ต้องมาตากแห้ง
อืม
ถ้าเฮาแบบเฮ็ดแบบประหยัดต้นทุนถ้าพวกขี้ไก่ขี้
อืม
ถ้ากินขี้งัวขี้ควายนี่มันสิอยู่กระสอบสี่สิบบาท
อ๋อ
ถ้าเฮาเสียเวลาตาก ถ้าเฮาไปเอาที่เขาเฮ็ดมาแล้วมันกระสอบนึงก็สองร้อยกว่าบาท
อืม
อืมแต่หากกระทางที่ดีก็ เฮาอย่าไปใช้หลายปุ๋ยฮะ
อืม
ใช้น้อยหักใช้ดูเดือนหนึ่งจักสองเทื่อ
อ๋อ
คือเบิ่งอยู่ในสวนนี่บางเทื่อเฮาใช้นี่กระสอบนึงบ่หมดได้นี่
โอ
ในสวนห้มดสวนหมดคุยางเลย บ่หมด
อืม
แต่เฮาเฮาใช้ดูเดือนละสองเทื่อ
ใส่ใส่น้อยๆแต่ว่าบ่อยๆเนาะ
เออ เออเจ้าก็คิดว่า กระสอบนึงเอาห้าสิบกิโลหมดสวนเหลือเหลือสิบกิโล
อืม
หมดสวนนี่น้อยกับหลายก็คิดเอาฮะแหละ
เนาะ
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับ
ที่เขาปฏิบัติมาแบบนี้แต่มองอื่นเขาบ่รู้แต่มองอื่น
ช่วงช่วงนี้นี่น้ำน้ำไม่ได้เปิด
อืมบ่ได้เปิดเพราะอาศัยเทวดาช่วย
อ๋อ
แต่แต่ช่วงเฮาหว่านปุ๋ยนี่เฮาก็ต้องเปิดจังหน่อย
อ๋อ
เพราะเฮาต้องการให้ปุ๋ยมันลง
ครับ
แล้วก็ปล่อยเลย
ครับ
เออ เพราะว่าบางเทื่อนี่ถ้าเฮาบ่เอาให้น้ำใส่นี่ ปุ๋ยมันขึ้นมาเพราะว่าหากตะขาบมันอยู่เทิง มันสิไปถือกับตะขาบหากตะขาบหากินมันนี่มันสิตายแห้ง
นี่แหละครับ วิธีรักษาแบบลุงเฮืองนะครับ
มันสิเกิดมีปัญหา
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เพราะว่า